มันเดิมพันตำแหน่ง
ผบ.
ผบตรคนใหม่ด้วยและบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันอยู่ในรายการ
อ่า เพราะว่าถ้าบิ๊กโจ๊กรับราชการอยู่
เขาเรียก โอ้โหบิ๊กจะ
นะและยังอยู่ในสถานะรองผบตรเนี่ย
มีลุ้น
อาวุโสอันดับหนึ่ง
มีลุ้นเลย
อาวุโสอันดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าบิ๊กโจ๊กกลับมาตอนนี้กลับมาแล้วแหละเพียงแต่พ้นจากเรื่องของออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยเข้ามาปกติเนี่ยถ้ากับเขามีลุ้นเลย
อ่า ครับ มีลุ้น
และก็การ
แต้มต่อเหนือบิ๊กต่ายเลย
การคัดเลือกผบตรคนใหม่เขาจะเริ่มตอนเดือนไหนสิงหานี่ไงเพราะช่วงนี้ต้องกลับแล้วเดิม
เดือนสิงหาคม ครับ
ครั้งนี้เดิมพันสูงมากแน่นอนครับบิ๊กต่อนี่คือเกษียณแล้วแต่บิ๊กต่อก็อยากกลับ
อืม ครับ อยากกลับไปเกษียณที่ผบตรไม่อยากติดท้ายห้อยท้ายว่าผบตรช่วยราชการสำนักนายก
อยากกลับ ผบ เออไม่อยากไม่อยากได้ตำแหน่งนี้
ไม่อยากมีสิ่งห้อยท้าย
ไม่อยากมีสิ่งห้อยท้ายนี้
อ่า
คนหนึ่งต้องการกลับ เต็มสมบูรณ์แบบ
ครับ
เป็นรองผบตรเพื่อได้ลุ้นผบตรคนใหม่
รองผบตร เพื่อจะขึ้นผบตร
ขึ้นผบตรอีกคนหนึ่งอยากกลับมาเพื่อโอ้โหนี่จบที่นี่เลย
ที่ผบตรที่ไม่มีตำแหน่งห้อยท้าย
และไม่มีตำแหน่งห้อยท้ายเนี่ยเพื่อ springboard ไปบางที่โอ้นี่มันเลยเดิมพันกันสูงนายกก็บอกแต่ต้นแล้วว่า
อ่า อ่าอ่า อ่า
ขอเวลาสองเดือนตอนนั้นที่สัมภาษณ์พวกเราบอกว่าสองเดือนน่าจะจบก็จบคือผลสรุปจากของกรรมการชุด
ครับ แต่จบจบแบบไหนจบแค่ผลสรุปแต่
จะใช้วงเล็บ ไม่รู้
ศึกตำรวจยังไม่จบ
และแน่นอนครับบอกว่าตอนนั้นเรื่องของไอ้กฤษฎีกาตีความให้ข้อแนะนำ
อ่ะ อ่ะ อืม
ซึ่งนายกบอกว่ายังไงแล้วแต่เนี่ยจะยึดหลักของความรอบคอบในการปฏิบัตินี่
อ่ะ อ่า
ยืนตรงนี้จะยึดหลักของความรอบคอบในการปฏิบัตินี่สัมภาษณ์ในตอนเดือนพฤษภา
ครับ ต้องบอกว่าตอนกฤษฎีกาให้ความเห็นเนี่ย
ครับ
บอกว่าการปลดบิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ยไม่สมบูรณ์
ถูกต้องถูกต้อง
เรื่องนั้นแหละ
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 จึงทำให้มันเดินเดินลำบากนิดนึง
เดินลำบาก
อ่ะมาดูเส้นทางของสองบิ๊กยังไงยี่สิบมีนา
อ่า ตอน อ่า
ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นมีคดีทั้งสองคน
ครับ โอ้ยทะเลาะกัน
ถูกฟ้องร้องกันและมีความขัดแย้งกันหนัก
ขัดแย้งหนักจน
ขัดแย้งกันหนักและนายกพูดแล้วว่าที่มันไม่ได้เป็นปัญหาของรัฐบาลแต่เป็นปัญหาของประชาชน
จนก็ อ่า
เพราะตำรวจเนี่ยเป็นยุติธรรมขั้นต้น
ขั้นต้น
ถ้าตรงนี้มีปัญหาเนี่ยประชาชนพึ่งไม่ได้
คือ
เพราะฉะนั้นยี่สิบมีนาย้ายทั้งสองคนเลย
ย้ายทั้งสองคนไปนั่ง ช่วยราชการเพราะตำแหน่งยังอยู่ที่เดิม
ช่วยอะไรกัน ตำแหน่งยังอยู่ที่เดิม
ช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
และก็วันที่สิบแปดเมษายนเนี่ย
ผ่านมาหนึ่งเดือน
ส่งตัวกลับ
หนึ่งคน
หนึ่งคนคือบิ๊กโจ๊กพอส่งกลับปั๊บบิ๊กต่ายซึ่งเป็นรักษาการอยู่เซ็นให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ ครับ ไว้เซ็นออกจากราชการไว้ก่อนพร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบ
อ่า อ่า
นะ
ครับ
ส่วนบิ๊กต่อยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิม
บิ๊กต่อยังอยู่ที่เดิมนะครับไปช่วยราชการที่สำนักนายก
ครับ
ส่วนบิ๊กโจ๊กนี่กลับมาแล้วนะกลับมาสตชแล้วเพียงแต่ว่าบิ๊กให้ออก
อ่า แล้วให้ออก ซึ่งที่บอกไงครับเมื่อกี้ว่าการให้ออกนั้นกฤษฎีกาตีความว่าไม่สมบูรณ์
นี่ เออไม่สมบูรณ์เพราะอย่างที่บอกตลอดว่าอ้างอิงระเบียบคนละคนละกฎหมายกันคนละพรบกัน
อ่า ครับแล้วก็พอบอกว่าไม่สมบูรณ์บิ๊กต่าย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรบอกว่าบิ๊กโจ๊กยังเป็นรองผบตรอยู่
เออ เออตรงเนี้ยเนี่ยอาจจะ
ครับ
งงๆนิดนะ
อ่า
บิ๊กต่อเนี่ยหลังจากสอบแล้วเนี่ยก็จะได้กลับผบตร
แล้วบิ๊กบิ๊กโจ๊กล่ะ
บิ๊กโจ๊กอ่ะต้องรอบิ๊กโจ๊กต้องรออะไรไหมฮะต้องรอคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
ฮะ พิทักษ์คุณธรรม
ที่มีเจ็ดอรหันต์เนี่ยพิจารณา
อ่า ใช่
ส่วนของพี่ต่อเนี่ยรอ
แต่แต่ต้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะ
กลับแล้ว
เมื่อวันที่สิบแปดแต่เขาไม่ให้ทำงาน
กลับแล้ว เออตอนนี้ให้จับตาแบบนี้
ครับ
บิ๊กต่อได้บิ๊กโจ๊กรอนะฮะบิ๊กรอรอคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
ครับ
ชุดนั้นว่าสรุปยังไงสรุปมายังไงก็เอาตามนั้น
ครับ
ส่วนบิ๊กต่อกลับเนี่ยตอนนี้มีการคุยว่าพอกลับแล้วก็จะลาออก
ก็เป็น แต่ก่อนกลับเป็นผบตรทันทีตำแหน่งรักษาการผบตรของบิ๊กต่ายกิตติรัตน์พันเพชรหมดเลยนะ
บิ๊กตาย หมดเลยก็บิ๊กต่อก็เป็นผบตรเต็มรูปแบบ
อ่า ซึ่ง
บิ๊กบิ๊กต่ายก็เป็นรองเหมือนเดิม
มีเสียงเล่าลือว่า
พอได้ย้ายกลับมาเนี่ยจากสำนักนายกมาเนี่ยเป็นผบตรปั๊บเนี่ย
อ่า ครับ
บิ๊กต่อจะลาออก
อ่า
จับตาตรงนี้
แต่คงไม่ลาออกทันที
เออ
คงลาออกหลังจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือน
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้หนึ่งเดือน
คงอย่างนั้น
ก็อย่างนั้นเลยนะ